และอีกฝ่ายหนึ่งครับที่น้องๆควรจะทำความรู้จักนั่นก็คือฝ่ายบริหารครับ วันนี้เราขอเชิญอาจารย์ซอ อาจารย์ดุริยางค์คมขำรองคณบดีฝ่ายบริหาร จะมาบอกเล่าเรื่องราวนะครับ แล้วก็กล่าวทักทายน้องๆสักเล็กน้อยครับ สวัสดีครับอาจารย์ซอครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์ทักทายน้องๆกันสักนิดนึง
อ๋อได้เลยน้อง
<laughs> ทักทายน้องใหม่ ตอนนี้เราทำเป็นออนไลน์แล้วฮะ ตอนนี้น้องๆกำลังดูเราอยู่ครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ก็สวัสดีน้องๆ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะคะ ของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนทั้ง แปด ห้องเลยค่ะ หลังจากนี้ไปก็คงจะมีโอกาสได้เจอกันนะคะ
ครับ
แต่ว่าในช่วงนี้ที่ยังอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดนะคะ ของโควิด สิบเก้า ก็อาจจะต้องเจอกันผ่านช่องทางออนไลน์กันไปก่อนนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะ ต้องขอบอกว่ายินดีต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอให้เรียนใช้เวลา สี่ ปีค่ะ ที่อยู่ที่คณะของเรานะคะ ในการเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมด้วยความสุขค่ะ
ครับ อย่างแรกเลยครับ อาจารย์ซอช่วยแนะนำหน่อยครับว่าฝ่ายบริหารเนี่ยมีการดำเนินงานอย่างไรหรือส่วนมีส่วนต่างๆอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ สำหรับฝ่ายบริหารนะคะ จริงๆอาจจะเป็นฝ่ายที่เรียกได้ว่าเป็นฝ่ายที่คอยให้การสนับสนุนนะคะ ในการที่จะทำงานของฝ่ายอื่นๆเป็นหลักนะคะ
ครับ
สำหรับน้องๆเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องติดต่อหรือประสานงานกับฝ่ายบริหารโดยตรงนะคะ หลักๆฝ่ายที่น้องจะต้องติดต่อประสานงานด้วยบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นฝ่ายวิชาการและวิจัย
ครับ
แล้วก็จะเป็นฝ่ายกิจการนักศึกษานะคะ ในส่วนของงานฝ่ายบริหารค่ะ ที่จะเกี่ยวข้องกับน้องหรือคอย support นะคะ อย่างแรกเลยงานแรกก็จะเป็นงานอาคารสถานที่นะคะ
ครับ
งานอาคารสถานที่เป็นงานที่คือเรียกว่าเวลาที่น้องๆต้องการจะใช้ห้องเรียน
สามารถยืมได้ถูกไหมฮะ
ยืมได้ ต้องการใช้ห้องประชุมต้องการใช้พื้นที่ในการจัดกิจกรรมต่างๆ
ครับ
ต้องมาติดต่อขอยืม อันนี้พี่เต๋ามีประสบการณ์มาแล้ว
แน่นอน เพราะว่าเราจะมีเขาเรียกขั้นตอนในเรื่องของการดำเนินงานหลายๆอย่างในเรื่องของการยืมห้อง
<laughs> ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเราจะต้องขออนุญาตก่อนนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าต้องการจะใช้ห้องนี้ก็จะไปใช้ได้เลย เพราะเราไม่ทราบว่าบางทีห้องนี้อาจจะมีใครที่จองไว้ใช้แล้วบ้าง
ครับ
นะคะ ต้องติดต่องานแรกคืออาคารสถานที่ ซึ่งก็จะได้เจอกับป้าจิ๋ม
ใช่ครับ
นะคะ วันนี้อาจจะยังไม่ทันได้เจอหน้าหรือว่ารู้จัก แต่จริงๆ
ครับ
ถ้าในช่วงที่ผ่านมาที่น้องมาร่วมกิจกรรมเพื่อนพบเพื่อนนะคะ
ครับ
อาจจะได้เห็นหน้าค่าตากันไปแล้วนะคะ
อ่า
ถัดไปงานที่สองค่ะ ที่จะเกี่ยวข้องกับน้องๆนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของงาน การเงินและก็งานบัญชีนะคะ
ครับ
งานการเงินบัญชีจะเป็นงานที่น้องจะเกี่ยวข้องเพราะว่าอาจจะต้องมา
เรื่องค่าเทอม
จ่าย ค่าเทอม
อา ครับ
ติดต่อเรื่องจ่ายค่าเทอมหรือว่าติดต่อเรื่องของการจ่ายเงินต่างๆนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นงานการเงินและบัญชี ถัดไปงานที่สามนะคะ
ครับ
เกี่ยวข้องกับน้องๆก็คืองานพัสดุ แต่แต่ว่าในส่วนของงานพัสดุอาจจะไม่ใช่งานที่น้องแบบต้องมาติดต่อหรือเกี่ยวข้องกันโดยตรง
อาต้องดำเนินงานเอง
อ่า
อะฮะ
จะเป็นในส่วนที่ว่างานพัสดุเนี่ยจะเป็นงานที่จะซื้อวัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆ
ครับ
support ให้กับทางอาจารย์แล้วก็นักศึกษานะคะ
อืม
สุดท้ายเลยอีกงานหนึ่งคืองานสื่อสารองค์กร
ครับ ครับ
งานสื่อสารองค์กรชื่อบอกอยู่แล้ว คือเป็นงานที่ติดต่อสื่อสารเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะคะของคณะ ซึ่งอันนี้ก็ช่วงที่ผ่านมาน้องก็อาจจะได้เห็นข้อมูลข่าวสารของคณะที่เผยแพร่ไปถึงน้องๆ ไม่ว่าจะผ่าน เว็บไซต์ของคณะผ่านทาง
ครับ
Facebook นะคะ หรือว่าอาจจะเป็น ไลน์ นะคะอันนี้ก็อยู่ในส่วนของงานสื่อสารองค์กร
เป็นอีกหนึ่งช่องทางประชาสัมพันธ์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ให้น้องๆได้รับทราบข้อมูล ถ้าสมมุติน้องๆมีข้อมูลในเรื่องของการ สมมุติอย่างคณะเราเนี่ยมีเรื่องของการทำอีเวนต์
ค่ะ อ่า
ถ้าอยากได้ช่องทางในการประชาสัมพันธ์
ติดต่อได้
ติดต่อได้เลย
ติดต่อขอความอนุเคราะห์งานสื่อสารองค์กรในการช่วยเผยแพร่ข่าวสารได้อย่างพี่เต๋าเรียนปีสี่
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวอาจจะมีจัดสัมมนานะคะหรือว่าช่วงปีก่อนมีจัดอีเวนต์อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
ก็ติดต่องานสื่อสารองค์กรให้ช่วยลงเผยแพร่ข่าวสารได้ค่ะ
ข่าวสารให้ ครับ และในช่วงโควิดเงี้ยครับ
ค่ะ
ทางคณะของเรามีขั้นตอนการดำเนินงานหรือมีการควบคุมอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของ การควบคุมหรือว่าการดำเนินงานของคณะในช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะก็
ครับ
อยากจะบอกถึงน้องๆให้มั่นใจได้นะคะ เพราะว่าคณะเรายึดปฏิบัติตามนโยบายนะคะ แล้วก็ตามประกาศของทั้งทางรัฐบาลของทั้งทางกระทรวงนะคะ
ครับ
รวมไปถึงทางมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างที่ทำอยู่ภายใต้ประกาศทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ จัดทำมาตรการนะคะ คือจุดคัดกรอง
ครับ
น้องจะเข้ามาที่คณะ เข้ามามหาลัยก่อนเข้าประตูมหาลัยมาก็อาจจะต้องเจอจุดคัดกรองละจุดแรก จะเข้าตึกคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนของเราก็จะต้องผ่านจุดคัดกรองนะคะ
อือฮึ
มีการตรวจวัดไข้นะคะ ถ้า อุณหภูมิ
ครับ
อยู่ในระดับปกติผ่านไม่มีปัญหาก็ได้แปะสติกเกอร์ผ่านเข้ามาคณะ มีเจลแอลกอฮอล์คอยให้บริการในจุดที่มีการ
อืม
ให้บริการแล้วก็ต้องแบบติดต่อสื่อสารกันบ่อยๆนะคะ
ครับ
มีมาตรการในเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคม
ครับ
ในจุดที่ให้บริการต่างๆของคณะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ งานทะเบียนฝ่ายวิชาการนะคะ ในส่วนของงานกิจการนักศึกษาที่มีเด็กๆติดต่อเข้ามาจะต้องลงทะเบียนก่อน
ต้องมีการลงทะเบียนถูกไหมครับ? โอเค
นะคะ ลงทะเบียนแจ้งความจำนงก่อน
ครับ
เราจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ แปดนาฬิกาไปจนถึง สิบสองนาฬิกา คือ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงตรงอะค่ะง่ายๆเลยของทุกวัน
ครับ
แต่น้องต้องลงก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน เช่น
อืม
พี่เต๋าจะมาติดต่ออ่าสมมุติว่าติดต่อเรื่องของ
วันพรุ่งนี้
อ่าวันพรุ่งนี้ติดต่องานทะเบียนเรื่องลงทะเบียน
ครับ ครับ
พี่เต๋าก็ต้องเข้าไปในหน้าเว็บไซต์ของคณะนะคะย้ำว่าหน้าเว็บไซต์ของคณะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีน้องบางคนสับสนเข้าไปในหน้าเว็บของมหาวิทยาลัยแล้วก็เอ๊ะหาไม่เจอว่าจะต้องไปลงทะเบียนตรงไหนนะคะเข้าไปหน้าเว็บไซต์ของคณะค่ะ
สับสนบ้าง ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี ที นะคะ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะเป็นเว็บไซต์ของคณะนะคะเลือกเมนูโควิด
อืม ครับ
สิบเก้า คลิกเข้าไปจะมีคำแนะนำนะคะในการลงทะเบียนต่างๆไว้ให้ก็เข้าไปลงทะเบียนก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันแล้วก็ทุกๆบ่ายสามโมงนะคะจะมีประกาศรายชื่อผ่านทางหน้า
ครับ
Facebook ของฝ่ายวิชาการและวิจัย จะประกาศรายชื่อบอกให้ว่าคนที่ลงทะเบียนไว้คนไหนที่ลงทะเบียนไว้แล้วก็อยู่ในจำนวนที่สามารถที่จะให้บริการได้นะคะก็วันรุ่งขึ้นก็เข้ามาติดต่อได้
อืม
ค่ะ
ดีมากเลยเพราะว่าเป็นการช่วยคัดกรองและทำให้สถานที่เราไม่แออัดจนเกินไป
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า
และครับ
เรื่องของสถานที่คือต้องบอกก่อนว่าเราก็จะต้องรองรับตามจำนวนนะคะที่ในประกาศก็คือว่าไม่เกินอ่าไม่เกินสี่ตารางเมตรต่อหนึ่งคนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้แบบคือบางครั้งก็เข้าใจนะคะแต่ว่า
อือฮึ ครับ ครับ
ไม่สามารถจะปล่อยให้ทุกคนเข้ามาได้จริงๆเพราะถ้าแออัดเกินไปเกิดความเสี่ยงขึ้นมา
ครับ
มันจะมีผลกระทบตามมาอีกหลายอย่าง
แสดงว่าถ้าไม่ลงทะเบียนก็คือไม่สามารถใช้บริการได้
ค่ะยกเว้นกรณีฉุกเฉินนะคะอย่างเช่นอาจจะผู้ปกครองอาจจะไม่ทราบว่าจะต้องลงทะเบียนผู้ปกครองท่านไหนที่มีเหตุจำเป็นต้องเข้ามาติดต่อหรือว่าเป็นแบบว่าบุคคลภายนอกที่เขาไม่ได้ทราบขั้นตอนอันนี้ก็จะยกเว้นเป็นกรณีแต่ก็ต้องต้องต้องติดต่อประสานงานกันก่อนค่ะ
ครับ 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 ช่วยเอ่อบอกจำนวนได้ไหมครับว่าคร่าวๆเนี่ยในในหนึ่งวันนักศึกษาเขาสามารถเข้ามาใช้บริการฝ่ายต่างๆเราได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ได้ค่ะฝ่ายแรกก่อนเลยละกันนะคะก็คือในส่วนของงานกิจการนักศึกษานะคะเปิดวันละสองรอบคือรอบเช้ากับรอบบ่ายนะคะจำนวนสิบคนค่ะถัดไปเป็นงานทะเบียนนะคะฝ่ายวิชาการและวิจัยเปิดวันละสองรอบเช่นเดียวกันนะคะรอบละยี่สิบคนค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะในส่วนของงานการเงินค่ะอันนี้เปิดวันละสามรอบนะคะรอบละสิบห้าคนนะคะอันนี้คือในส่วนของจำนวนที่รองรับค่ะ
ครับ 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 สุดท้ายครับ หากน้องๆเขาสงสัยเนี่ย
ค่ะ
สามารถติดต่อสอบถามทางช่องทางไหนได้บ้างครับของคณะเรา
ค่ะช่องทางแรกเลยนะคะถือว่าเป็นช่องทางในการสื่อสารหลักของคณะนะคะนั่นก็คือเว็บไซต์ของคณะค่ะ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี ที ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะในช่วงนี้เทอมแรกที่เรายังเรียนออนไลน์กันอยู่เวลามีข้อมูลข่าวสารอะไรที่อัปเดตเปลี่ยนแปลงนะคะก็จะสื่อสารผ่านทางหน้าเว็บไซต์เป็นหลักนะคะแบบฟอร์มอะไรต่างๆของที่เกี่ยวข้องกับน้องๆ
ครับ ครับ
การเพิ่มถอนลงทะเบียนอะไรต่างๆทุกอย่างถูกอัปโหลดขึ้นอยู่ในหน้าเว็บไซต์นะคะเพราะฉะนั้นน้องๆเข้าไปในหน้าเว็บไซต์ได้เลยถัดไปอย่างที่สองค่ะ Facebook
ครับ
นะคะ น้องๆน่าจะเล่นกันเป็นปกติอยู่แล้ว
ถูกต้องฮะ
นะคะ Facebook ก็เข้าไปที่คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนะคะ มทรพระนคร ไป add friend กันได้ค่ะ แล้วก็มีเป็นแฟนเพจนะคะ ก็คือ เอ็ม ซี ที Channel นะคะ ฝากไปกดไลค์กันด้วยค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็จะมี Instagram แล้วก็ Twitter นะคะ ชื่อว่า เอ็ม ซี ที อาร์ เอ็ม ยู ที พี ค่ะ แล้วก็ท้ายสุดมี YouTube ด้วยนะคะ
อ่า ไม่ธรรมดาเลย
ช่วงที่ผ่านมามีพี่ๆนะคะ
ครับ
ได้ผลิตคลิปวิดีโอที่ให้น้องๆนะคะสำหรับในเรื่องการเตรียมตัวในการเรียนการสอนออนไลน์ หรือว่าเรื่องต่างๆที่เป็นหัวข้อที่น้องควรจะทราบนะคะ
ครับ
ก็พี่ๆเขาได้ทำคลิปวิดีโอเข้าไปดูกันได้นะคะ ที่ YouTube Channel ค่ะ เอ็ม ซี ที Channel นะคะ
ครับวันนี้
ก็เป็นช่องทางหลัก
สุดยอดมากๆเลยวันนี้ต้องขอบคุณนะครับอาจารย์ซออาจารย์ดุริยางค์คมขำมากๆที่มาให้ข้อมูลเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ